เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามเรื่องของ grip ในการเล่น อุปกรณ์ประเภท Cable นะครับ grip ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้มึงอย่าเพิ่งทะเลาะกับแมงบนพื้นยิมเนี่ย เอาดูนะครับจำนวน grip ต่างๆเนี่ยมันจะมีความสำคัญก็คือมันจะมีมัดกล้ามเนื้อที่มีความแตกต่างกันนะครับซึ่งแต่ละ grip เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในชนิดมัดกล้ามเนื้อครับที่มีการโฟกัสเฉพาะจุดของมันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปเล่นที่ยิมนะครับเราก็จะเห็นรูปแบบของ grip พวกนี้เยอะมากอุปกรณ์หาเหวอะไรก็ไม่รู้เยอะจริงๆฉะนั้นวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่า grip ต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้ในมัดกล้ามเนื้อไหนได้บ้างโดยเฉพาะ ที่หนักๆเลยนะครับก็คือ Cable row นะครับ2ก็คือ lat pull down วันนี้ขอเอา Cable row ก่อนแล้วกันนะครับ Cable row หรือท่าเคเบิลที่เราดึงสายเคเบิลเนี่ยจากข้างหน้าเข้าหาท้องนะครับซึ่ง grip แต่ละอันเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันผมจะเอาอันที่เป็นที่นิยมก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งเลย บาร์ตรงหรือบาร์กว้าง wide grip นะครับ wide grip เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ barbell row ในการดึงนะครับแต่เมื่อมันเป็น Cable row เนี่ย barbell row น้ำหนักมันตกกับพื้นนะครับแต่ Cable row เนี่ยน้ำหนักมันอยู่ข้างหน้าทำให้มันตรงข้ามกับ มัดกล้ามเนื้อของหลังเรามากกว่าครับฉะนั้น ตัว อันยาวเนี่ยมันช่วยมัดไหนเดี๋ยวดูจากกล้ามเนื้อหลังของผมนะครับถ้าเกิดเราดึงเข้าหาท้องน้อยของเรานะครับดูนะครับเชิด ดึงนะครับมันจะเป็นกล้ามเนื้อหลัง ส่วนนี้นะครับส่วนล่างตัวนี้ขึ้นมานะครับส่วนถ้าเราดึงเข้าหาลิ้นปี่แบบนี้นะครับความสูงประมาณแค่นี้มันก็จะเป็นหลังส่วนกลางนะครับถ้าเกิด เราขยับกว้างอีกนะครับ การดึงเข้าหาท้องน้อยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหลังส่วนบนตัวนี้นะครับถ้าดึงกับตัวนอกตัวนี้นะครับอันนี้คือ wide grip wide grip เนี่ยส่วนมากก็นิยมใช้ใน lat pull down เป็นท่าหลักนะครับแล้วก็ Cable row เนี่ยส่วนมากเราจะไม่ใช้ตัวนี้เราจะไปใช้บาร์เบลก่อนเนื่องจากมันลักษณะของการดึงเหมือนกันต่อไปอันที่เจอบ่อยนะครับก็คือ close grip นะครับ close grip หรือการจับสั้นเนี่ยจับแคบ เวลาจับนะครับ แนะนำให้ไม่จับรวบแบบนี้มันติดเอ็นข้อมือนะครับจับนิ้วโป้งอยู่ข้างนอกหรือว่ากดหัวแบบนี้นะครับ close grip ได้ตัวไหนเมื่อเราเชิดอกแล้วเนี่ยเราดึงเข้าหาท้องน้อย นะครับกล้ามเนื้อส่วนในสุดเนี่ยจะใช้งานมากที่สุดนะครับสำหรับ close grip ดึงมา ฮึบ นะครับจะเห็นลักษณะการบีบตัวของ close grip เนี่ยซึ่งมันใช้มัดในเยอะกว่า wide grip นะครับ ต่อไป middle grip หรือ
ไม่ควรใช้หลอดร่วมกัน
purpose นะครับตัวนี้ ส่วนมากในยิมไม่ค่อยมีครับ ยกเว้นว่ามันจะเป็นรูปแบบเฉพาะนะครับ ตัวนี้ที่จริงเล่นกับ
ปากกูสกปรกนะครับ
กล้ามเนื้อหลังเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ เวลาจับเนี่ย จับแบบไหน ส้นมือเรา ชิดอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เราจะไม่ให้จับข้างบนแบบนี้ เพราะถ้าเกิดน้ำหนักมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันทำให้ข้อมือเรางอแบบนี้นะครับ ฉะนั้นการจับ close grip เนี่ยก็คือส้นมือชนกับมุม การเลี้ยวเลยนะครับ และการดึงเนี่ยมันต่างจาก close grip ยังไง เมื่อมันดึงเข้าหาท้องเนี่ยมันกว้างกว่า มันพอดีกับช่องตัวของเรานะครับ โดยส่วนมากเนี่ยมันจะทำให้มัดกล้ามเนื้อขยายออกไปอีกนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการเล่น Cable row มากๆนะครับอ่ะดูนะครับจากด้านหลังของผม เชิดและดึงเข้ามานะครับ มันจะมีความต่างถ้าเป็น cable row เนี่ยมันจะจับแคบแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะหนีบข้างใน แต่เนี้ยจะเป็นมัด ที่ออกมาส่วนกลางนิดนึงนะครับ จะเป็นมัดส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ดึงเข้าหาท้องน้อยของเรา นะครับ มันก็จะมีความกว้างที่แตกต่างทำให้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ต่อไป Pro Lat Grip ตัวนี้นะครับ โดยทั่วไปนิยมใช้ในการ lat pulldown นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่สามารถทำกล้ามเนื้อปีกเนี่ยได้ชัดเจนที่สุด แต่ว่าเมื่อมาใช้กับ cable row มันจะเป็นตัวไหน มันจะเป็นตัวมัดนอกตัวนี้ ยิ่งมือกว้างนะครับ มัดนอกจะยิ่งใช้งานเยอะขึ้นนะครับ เวลาดึงเข้ามาเนี่ยเนื่องจากมันกว้างกว่าลำตัวของเราและมือมันเป็นการตั้งไม่ได้เป็นมือนอนแบบนี้แล้ว ดูนะครับ เมื่อเราบีบเข้ามาเนี่ย นะครับกล้ามเนื้อหลังด้านในเนี่ยใช้น้อยละทีนี้ มันจะทะลุออกมาด้านนอกซะมากกว่านะครับสำหรับคนที่ทำให้ปีกกว้าง หลังกว้างเนี่ย ตัวนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเอาหลังหนาหลังแน่นเนี่ยให้ไปใช้พวก middle หรือไปใช้ close grip จะดีกว่านะครับ เราต้องเลือกลักษณะที่เราจะเล่นต่อวันนะครับ ต่อไป ตัวนี้ Most Grip Most Grip เนี่ย มันเป็นลักษณะของสาย PE นะครับ ซึ่งมันสามารถหมุนได้ Close Grip จะมีลักษณะพิเศษคือ มันสามารถหมุนเปลี่ยนมุมได้นะครับ เมื่อเราคล้องไปแล้วเนี่ย มันสามารถเริ่มต้นจากคว่ำมือ เมื่อคว่ำมือเนี่ยลักษณะของกล้ามเนื้อหลังก็อย่างหนึ่ง แล้วพอดึงมาเราเริ่มหงายมือเห็นไหมครับ อัตราการบีบมันก็จะเยอะขึ้นสำหรับ Most Grip นะครับ
ไม่รักที่ไป
มันสามารถหมุนได้นะครับ มันจะมี grip อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นลูกปืนหมุนนะครับ แต่ว่าแต่ละยิมน่ะไม่ค่อยจะมี และสุดท้าย single cable row เนี่ย มันจะมีข้อได้เปรียบมากกว่า grip พวกนี้ก็คือความลึกของการเล่นซิงเกิลเนี่ยมันจะเยอะกว่าจากการดึงนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นมือคู่เนี่ยมันจะชนที่ตัว แต่ถ้าเป็นซิงเกิลเนี่ยเราสามารถบีบทะลุได้นะครับ อันนี้เป็นการเลือกเล่น อันนี้เป็น cable row ปกติ อันนี้เป็นอีกท่าหนึ่งก็คือ single cable row อาจจะเริ่มจากคว่ำมือ และมาหงายมือแบบนี้นะครับ หรือว่าจะจากมือตั้ง ดึงมาเป็นมือตั้งเลย ซึ่งซิงเกิลเนี่ยความลึกดูนะครับ เราเล่นทีละข้างไหมครับ ปล่อยไปสุด และดึง นะครับ มันจะบีบจากฝั่งนอกเข้าฝั่งในเนี่ยเยอะกว่า ถ้าเกิดเราตั้งมือแบบนี้ในการดึง row นะครับ มันก็จะกลายเป็นส่วนบนตัวนี้ซะมากกว่า มันจะมีการหมุนของมือแล้วก็ grip ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะอัด Cable row ให้ดูทีละตัวอีกทีหนึ่งตั้งแต่การใส่น้ำหนัก จนถึงการใช้ grip แต่ละรูปแบบ แต่อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสองอันนี้เป็น bar tricep กับ bar curl นะครับที่ใช้ในการเล่นแขนซะเป็นหลัก ในการเล่น row เราจะไม่ค่อยใช้ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะแคบเกินกว่าที่เราจะเล่น ส่วน EZ bar เนี่ยถ้าดึง row เนี่ยมันทำให้ข้อมือเราเนี่ยเจ็บ เนื่องจากมันจะหมุนตามแรงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำอุปกรณ์สำหรับ Cable นะครับที่ใช้ในการ Cable row ลองกลับไปลองปรับดูนะครับสำหรับคนที่ไปเล่นที่ยิม ถ้าคนไม่เล่นที่ยิมใช้ยางได้ไหมได้ สมมุตินะครับเราใช้ยาง เราต้องการ close grip เราก็แค่เอามือติดกันแล้วก็ดึงเข้า เราต้องการ middle grip เราก็แค่กางออกแล้วก็ดึงแบบนี้จะง่ายกว่า ถ้าต้องการ wide grip ท่านก็แค่กางแขนออก แล้วก็ดึงแบบนี้ การใช้ยางก็ง่ายนะครับ แต่ว่าการเซตน้ำหนักเท่านั้นเองที่มันยาก ถ้าเกิดได้ไปยิม ก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ ว่าเราต้องการใช้กล้ามเนื้อมัดไหนมากกว่ากันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำการเล่น grip ของ Cable row จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ